สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ยกทัพกระบะของเพชรยนต์นะครับเรียกว่าเป็นน้ำย่อยนะตรงนี้แค่เป็นโซนดีนะครับกระบะตรงนี้นะครับมีประมาณนะครับ10กว่าคันนะครับแต่คัดคันเด็ดๆคันที่ว่างอยู่คันไม่ติดจองนะครับเรียกว่าดูคันไหนจิ้มคันไหนบอกเลยว่ายังว่างอยู่นะครับในคลิปนี้นะครับบอกเลยว่ายังว่างอยู่นะครับดังนั้นครับดูคลิปนี้จบนะครับชอบคันไหนแคปจอโทรหาเป้เลยนะครับยังว่างอยู่นะนี่คือรถที่ยังว่างอยู่นะครับ stock ตรงนี้จะไม่เหลือแล้วนะครับถูกสุดอยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ขนาดกระบะสวยกระบะดีนะครับรถบ้านก็มีรถหน่วยงานก็มีนะครับประวัติศูนย์เดิมแท้โครงสร้างทุกคันเลยนะเป้รับประกันให้นะว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้ทุกคันครับไปมีโรเรียกว่าตัวโลเริ่มต้นก็มีให้นะครับมี Toyota Isuzu นะครับ Nissan คัดมาให้แล้ว อย่างนาวาร่านะครับไม่หลักหมื่น น่าสนใจมากออกใหม่เกือบล้าน 970,000 980,000 วันนี้เหลือแค่ 400,000 กว่าบาท 300,000 กว่าบาทก็มีนะครับบอกเลยว่าวันนี้อย่างวันนี้ลูกค้าที่จองมานะครับจองราคา 300,000 กว่าออกใหม่เกือบล้านนะครับคุ้มมากสภาพสวยนะครับบอกเลยว่าเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับโปรแคมเปญมีให้ทุกคันนะครับกระบะตรงนี้นะครับย้ำนะว่าคุ้มจริงนะครับเดี๋ยวไปเริ่มตั้งแต่นะครับนาวาร่าคันแรกเลยคันนี้ครับสีขาวตัดดำนะครับ นาวาร่าข้อเด่นเลยครับชุดแต่งครบนะครับออปชั่นครบกว่าค่ายอื่นคันนี้ครับจะเป็นตัวรถสีขาวตัดด้วย wrap สติกเกอร์สีดำแล้วก็สีสวยแบบนี้แม็กคอ18ยางใหม่ของเหลวเปลี่ยนให้ครบนะครับคันนี้เกียร์กระปุก6 สปีด 459,000 รถปี 19 จดปี 21 ครับสวยคุ้มแบบนี้หล่อๆนะครับห้ามพลาดผ่อนอยู่ประมาณ 7,900 ถึง 8,000 นะครับฟรีดาวน์ให้ 8,500 เลยนะครับเงินเดือนนะครับคูณ2เท่าเข้าไปประมาณ 17,000 18,000 ซื้อได้คนเดียวจบครับ คันนี้คือนาวาร่านะครับบรรทุกได้เป็นตันนะครับ163แรงม้าแรงม้าเยอะสุดมากสุดนะครับคันนี้นะนี่ครับ ทะเบียน 9883 ยังว่างอยู่นะครับและบอกเลยว่าคันนี้ก็ยังไม่ติดจองนะครับโทรมาจองรับรองไม่ผิดหวังนะครับในคลิปนี้นะเห็นคลิปแล้วจบคันไหนรีบจองเลยนะครับเพราะบอกเลยครับว่า เลยนะครับว่ามีโปรแคมเปญให้นะครับนี่ก็ยังว่างคันนี้เป็นตัวรีโวนะครับเพิ่งเข้ามาสดร้อนเป็นตัวเตี้ยแต่ได้เป็นเกียร์ออโต้นะและปี 23 ด้วยปีใหม่นะครับวิ่งน้อย 27,000 นะครับประกันศูนย์ยังอยู่ครบนะครับใครอยากได้รถใหม่ไม่ต้องไปดาว 25% 30% แล้วครับเมื่อเรามีคนค้ำมาหาเป้ครบจบนะครับฟรีดาวจบออกรถ0 บาทได้เลยนะครับได้รถใหม่สภาพใหม่แค่ 20,000 กว่าสภาพเหมือนป้ายแดงนะครับมาดูกันหน้าหมูป่าปี 23 แบบนี้ครับนี่ขาวนวลเนียนเลยนะครับ ยางใหม่แม็กแท้นะครับเห็นไหมคุ้มๆครับกระจกนี่เห็นไหมสีดำด้านแบบนี้ฟิล์มรอบคันติด80มาให้ครบนะครับสวยคุ้มเลยนะครับตัว Z Edition 479,000 ครับปี 23 ใหม่ 27,000 โคตรคุ้ม และยังมีนะครับตัวสูงหน้าหล่อตัวสเปคเหมือนตัวท็อปนะครับไฟหน้าเห็นไหมนี่ เห็นไหมครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ให้ครบสภาพรถสวยรถเดิมทะเบียน739ทะเบียนสวยๆแบบนี้ครับรถสวยการันตีให้เกรด A เลยนะครับเป็นรับประกันให้ทุกคันนะครับซื้อขนาดกระช่างนะครับรับประกันให้หมดนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเล่มมีพร้อมโอนซื้อสดซื้อผ่อนบอกกันได้นะครับยังว่างอยู่มีกล้องหลังให้ครบกล้องถอยจอพร้อม touch screen ได้ดูดิครับโลบง roll bar คิดว่าศาสตร์ติดมาครบแล้วนะครับ ไม่ทำอะไรเพิ่มเลยนะ roll bar 9,000 นะติดเพิ่มนะเนี่ย roll bar 9,000 นะครับไม่เคยติดให้ลูกค้านะครับไม่นำให้ลูกค้าไปติดเนาะเนี่ย 9,000 นะครับ กันชนมีให้กล้องถอยมีครบนะครับสีบรอนซ์เงินสภาพเนียนๆเลยสวยมากนะครับ แม็กไลเนอร์ติดมาครบแบบนี้ครับอ่ะคันนี้ 459,000 ได้ปี 20 นะ สวยคุ้มครบครับ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับมีเกียร์กระปุกให้ด้วยนะมีมือ2โหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นเครื่อง 2.4 ดีเซลนะครับดีเซลนะประหยัดน้ำมันนะครับไม่ซดเกินไปนะครับไม่เหมือนเบนซินนะผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ กระจกก็พับไฟฟ้านะครับแล้วถ้าเป็นสีดำล่ะนี่ครับหน้าหมูป่าหน้าใหม่ใครหาอยู่ ปี 20.21 นะครับ ไม่ขออภัยปี 21.22 นะครับไฟท้ายเลข3 LED อันนี้คือโฉมใหม่อันนี้คือโฉมเก่านะครับ ชอบแบบไหนจัดเลยนะครับ เห็นไหม ท่อเดิมช่วงล่างเดิมนะครับช่วงล่าง Super Flex ด้วยนะครับ คันนี้ได้ช่วงล่าง Super Flex ครับนี่ บรรทุกได้เป็นตันนะครับแต่ว่าความนิ่มนวลนะ ตัวเก่าจะสู้ตัวใหม่ไม่ได้ในเรื่องของความนิ่มนวลนะครับแต่บรรทุกพอกันเลยนะครับก็ข้อดีข้อเด่นนะครับของปีเก่าและปีใหม่นะ ยังว่างอยู่นะครับ 519,000 บาทครับรถสวยสีดำหน้าหมูป่าแบบนี้นะครับยังว่างอยู่นะ ยังว่างอยู่นะครับว่าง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 นะครับโทรจองพร้อมโปรน้ำมันเต็มถังให้นะครับติดต่อมาได้เลยนะและใครหาค่ายอีซูนะครับเป้มี X Series 1 คัน 749,000 ถ้าเป็นสีขาวเป็นตัว Z แบบนี้สีขาว 719,000 ครับ สวยคุ้มแบบไหนนะครับนี่ไมล์แค่ 16,000 ปี 23 เครื่อง 1.9 ครับเน้นในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับช่วงล่างนิ่มนวลนะผมบอกเลยว่าอีซูตอบโจทย์นะครับ นิ่มนวลนะครับคันนี้ 719,000 ผ่อน 13,000 ครับฟรีดาวน์ได้เลยเงินเดือน 25,000 26,000 ซื้อได้คนเดียวจบครับ ยังว่างอยู่นะครับยางใหม่แม็กแท้ขอบ18นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์กล้องหลังมีครบ เบาะหนัง และอีกคันหนึ่งนะครับนี่ตัวเตี้ย2คันนี้จะมีคันซ้ายจะเป็นกระปุกเกียร์กระปุกนะ ทางขวาเกียร์ออโต้ครับ นี่เจพัทนะครับ 399,000 นะครับ ไปมีอยู่ทั้งหมด 3-4 คันนะถ้าเป็นปี 18-19 นะครับ มีราคาอยู่ที่ 389,000 สีดำนะครับ ไม่มีเคลบอยนะ 389,000 ถ้าคันนี้สีบรอนซ์นะครับ ไมล์น้อยกว่าไมล์160,000ก็อยู่ที่นะครับ 399,000 นะครับ ไล่การผ่อนประมาณ 7,500 อันนี้คือแบบฟรีดาวน์นะครับ ไฟหน้า multi-reflector กระจังหน้าจะเป็นตัวสีดำเป็นแบ็คตัดด้วยตัวลายถักต่างๆนะครับ เป็นรังผึ้งแบบนี้นะครับ แม็กสวยยางใหม่ เคลบอยมีครบคันนี้นะ 399,000 2.4 NT ขอไป 2.4 Z Edition นะครับ ตัว J พัท ปี 20 ด้วย ไมล์160,000คันนี้สวยมากนะครับ คันนี้สวย ผ่อน 7,000 กว่าบาท ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับยังว่างอยู่นะครับ แคปเตี้ยเกียร์โต้นะ ใช้งานง่าย ขับขี่สะดวกนะครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์แต่ถ้าอยากเหยียบคลัตช์นี่เลยเป้มีให้นะครับ4ประตูตัวเตี้ยครับ สีขาวรถบ้านมือเดียว 479,000 รถปีใหม่วิ่งน้อยตัวมิดนะ ตัวมิดนะครับ 2.4 นะครับ ปี 10 ไมล์ 30,000 ไม่อยากจะเชื่อครับ ดีเซล รถมือเดียวครับ มือเดียวประวัติศูนย์เลย แบบนี้ห้ามพลาดนะครับ รถเนี่ยอยู่ระหว่างเปลี่ยนทะเบียนนะครับ เพิ่งเข้ามานะ ผ่อน 8,500 ถ้าฟรีดาวน์นะครับ 8,500 ถ้าดาวน์ 50,000 ผ่อน 7,800 นะครับ 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ Z Edition แบบนี้ สวยคุ้มครบนะครับ สภาพสวยงามนะ สภาพสวยงาม นะครับอ่ะยังว่างอยู่ ยังว่างอยู่นะครับ แล้วก็มี 3 คันครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Revo นะครับ ถ้าปี 20 นะ ถ้าปี 20 นะครับ ไม่เยอะเกินไปนะ คันนี้ปี 20 2.4e นะ ไมล์140,000ใช่ไหม ให้อยู่ 549,000นะครับ 549,000นะครับ นี่คือไมล์น้อยนะ อันนี้รถไมล์น้อยนะครับ แม็กแท้ยางใหม่นะครับ มีแคลิบอยให้ครบ 479 นะครับ หน้าหล่อ Rocco เหมือนกันนะครับ ไฟหน้า multi-reflector มีไฟตัดหมอกให้พร้อม ช่วงล่างหนึบๆแน่นๆบรรทุกได้เป็นตัน เกียร์ออโต้ครับ แต่ถ้าเอาไมล์แก่หน่อยนะครับ ไมล์200,000ได้ราคาถูกกว่าประมาณ 80,000 บาทนะครับ นี่เลย คันนี้ได้ปี 18.19 นะครับ เป็นตัว E Plus นะครับ แม็กแท้ของใหม่ที่เปลี่ยนมาแล้ว ยางอย่าเปลี่ยนให้ใหม่4เส้นนะครับ ล้อขอบ 16 นะ คันนี้ได้ช่วงล่าง Profender นะครับทรงออฟโรดหล่อๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มหน้าให้ใหม่ เปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ 479,000เนี่ยครับไมล์แก่หน่อยหนึ่งนะ เพิ่มไมล์นะไมล์ประมาณ 200,000กว่าโลนะครับ คันนี้ 479,000 สวยคุ้มมากโคตรถูกนะครับ ถ้าใครไม่ติดเรื่องเลขไมล์เนี่ยเอาคันนี้ไปคุ้มตอบโจทย์นะกล้องหน้าก็มีให้พร้อมดูดิครับ กล้องหลังมีครบ นะครับ เดิมแท้โรงงานช่วงล่าง Profender นะครับทรงออฟโรดแบบนี้ยังว่างอยู่นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ถ้าไมล์น้อยปี 20 นะครับนี่ได้คันนี้ 549,000แต่ถ้าติดไม่ติดไมล์เยอะอ่ะนี่ครับ รถวิ่งได้เป็นล้านกิโลอยู่แล้วโตโยต้ารู้รู้กันอยู่นะครับ อ่ะ479,000นะครับซื้อสดซื้อผ่อนบอกกันได้นะครับผ่อน 8,000 กว่าบาท แล้วก็มีอีกคันหนึ่งเพิ่งเข้ามานะครับรถบ้านยางใหม่แม็กแท้ของเวลแม็กการทีแบบนี้ สีเทาดำไมล์140,000ปี 20 2.4 ตัวมิดครับ สีเทาดำกระจกไฟฟ้านะครับ สวยๆเดิมๆช่วงล่างซูเปอร์เฟกไฟหน้าเรียกว่าเป็นโปรเจคเตอร์นะ มีไฟ daytime มีไฟตัดหมอกให้ครบ สีเทาดำสวยมากคันนี้นะครับ จริงๆไม่อยากให้ได้คันนี้นะ สวยจริงนะครับ ถ้าตัว high อ่ะคันนี้อยู่ 669,000 ขายไปแล้วนะครับ แต่นี้ได้ 4 ประตูนะครับ ตัวมิดตัวกรองของมันน่ะต่างกันแค่เซ็นเซอร์ไม่มีนะครับ ไม่มีแอร์หลัง 2 จุดแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีแอร์หลัง ไม่มีเซ็นเซอร์ถอยนะครับ แค่นี้นะครับ ห่างกันอยู่ที่นะครับ ประมาณ110,000 ลด110,000 บาทนะครับ คุ้มโคตรๆเอาไปทำเองยังไม่ถึงแสนเลยนะ เอาไปทำเองไม่ถึงแสนเลยโคตรคุ้มสีเทาดำด้วย ดูดิครับโคตรสวย อ่ะ เป้เชียร์คันนี้นะครับ 559,000 รถเดิมๆแบบนี้นะครับ ยังว่างอยู่นะ อยากให้ได้ไปใช้มากโคตรคุ้มคันนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ โทรหาเป้ได้เลย 094 789 4848 ครับ